กลุ่มผู้ประท้วงรวมตัวกันในเขตปกครองตนเองจัมมูและแคชเมียร์เพื่อประท้วงต่อต้านการก่อเหตุกราดยิงนักท่องเที่ยวในเมืองพาฮาลกัม เหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก คนและบาดเจ็บอีก สิบเจ็ด คนนะครับ ถือเป็นเหตุโจมตีพลเรือนที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในภูมิภาคนับตั้งแต่ปี สองพัน การให้ข้อมูลของตำรวจระดับสูงระบุว่ามือปืนอย่างน้อย สี่ คนเป็นผู้ก่อเหตุขณะที่กลุ่มนักท่องเที่ยวเป้าหมายการโจมตีมีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วย โดยกลุ่มติดอาวุธที่เรียกตัวเองว่า Kashmir Resistance ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้ นอกจากนี้ก็ยังแสดงความไม่พอใจต่อการตั้งรกรากของคนนอกพื้นที่ ให้เหตุผลว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะครับนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดียได้ยุติการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียและเดินทางกลับมาร่วมประชุมฉุกเฉินติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์
Um, the president has been briefed
ที่เกิดขึ้น และประกาศ
uh, by the National Security Advisor and is being kept up to speed as more facts are learned.
ยืนหยัดเคียงข้าง อินเดียในการต่อ ต้านการก่อการร้ายด้วย
Uh, what we know.
คุณผู้ ชมครับพูดถึงจัมมูและแคชเมียร์ตกอยู่ในความขัดแย้งมาโดยตลอดนับตั้งแต่อินเดียได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรนำไปสู่การแบ่งแยกประเทศและการก่อตั้งปากีสถานขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับในช่วงเวลานั้นเมียมหาราชาฮาริซิงห์เจ้าผู้ปกครองจัมมูและแคชเมียร์ซึ่งเป็นชาวฮินดูตัดสินใจรวมดินแดนกับอินเดียจนสร้างความไม่พอใจให้ประชากรส่วนใหญ่ที่เป็นชาวมุสลิมนะครับอินเดียและปากีสถานในฐานะประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ต่างก็อ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนเหนือดินแดนแห่งนี้ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาครับและกลุ่มแบ่งแยกดินแดนต่อต้านการปกครองของอินเดียนับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เริ่มก่อการลุกฮือขึ้นจนสร้างความสูญเสียให้พลเรือนและเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเป็นจำนวนหลายหมื่นคนครับให้คุณผู้ชมดูแผนที่นี้ประกอบไปด้วยนะครับแผนที่นี้แสดงให้เห็นพื้นที่พิพาทที่แบ่งเป็นแคชเมียร์ของอินเดียแคชเมียร์ของปากีสถานและอักไซชินซึ่งเป็นพื้นที่ภายใต้การควบคุมของจีนอยู่ในปัจจุบันครับอินเดียได้เพิกถอนสถานะพิเศษของแคว้นแคชเมียร์ไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทำให้จัมมูและแคชเมียร์กับลาดักขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลางโดยสมบูรณ์เปิดทางให้ทางการท้องถิ่นสามารถออกสิทธิ์ถิ่นที่อยู่ให้คนนอกพื้นที่เพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถทำงานและซื้อที่ดินในพื้นที่บริเวณดังกล่าวได้นะครับ ปฏิบัติการโจมตีพลเรือนครั้งล่าสุดเกิดขึ้น เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วโดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้เปิดฉากยิงรถโดยสารของกลุ่มผู้แสวงบุญชาวฮินดูส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต เก้า คนและผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบสาม คนขณะที่การก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายในดินแดนภายใต้การปกครองของอินเดีย เมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็ส่งผลให้ทหารอย่างน้อย สี่สิบหก นายเสียชีวิต และนำไปสู่การโจมตีทางอากาศของอินเดียต่อเป้าหมายในปากีสถานด้วย สำหรับเมืองพาฮาลกัมเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศครับ เนื่องจากมีทัศนียภาพที่สวยงามจนได้รับฉายาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอินเดีย ในระยะหลังรัฐบาลอินเดียก็พยายามส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่บริเวณนี้มากขึ้น โดยเมื่อปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวมาเยือนแคว้นแคชเมียร์มากถึง สามล้านห้าแสน คนด้วยกันครับ